สวัสดี เราเคยพบหน้าพบตากันหรือเปล่า ไม่ เราไม่เคยพบกัน เอาเป็นว่ากระผมมีชื่อ เดี๋ยวก่อนพี่ ผมรู้ว่าแบบนี้มันดูไม่ดูดีเท่าไหร่อะแต่ก็นะ เข้าใจผมด้วยว่าผมช่วงนี้มีเหตุผลเรื่องงานอะมันก็เลยทำได้แค่นี้แหละ จนปัญญาแล้วครับ รักพี่นะครับ จุ๊บจุ๊บซึ่งฉันก็ได้พลัดพรากจากฮะ ทำไมทรงผมฉันเป็นอย่างนี้เหรอ อ๋อ ก็เป็นอย่างเงี้ย โอ้ เปลี่ยนทรงผมใหม่หน่อยก็ดีแฮะ นี่ทำทรงผมใหม่ให้หน่อยสิ
อืมนี่มันร้านน้ำชานะ
เออเธอหน้า เอาตังไปทำผมใหม่ให้ผมหน่อยนะ
งั้นผมไม่เกรงใจนะ เจ็บนิดหน่อยละกัน
เอ้ยเอ้ยน่าอะไรเอ้ยเอ้ยโอ้ยถ่ายทำอะไรเอ้ยโอ้อะไรเนี่ยโอ้ดูอ้าอือดูมันทำไอเอาละเมื่อกี้เราเล่าถึงไหนแล้วนะ อ๋อ ใช่ นั้น ขี้เกียจเล่าแล้วอะเอาภาพย้อนไปแล้วกัน <coughs>
อสูรนี่ เก่งแต่กับเด็กเหลือเกินนะ มาเจอกันกับคนที่สูสีกันหน่อยเซ่
หนีไปซะลูกแม่ เดี๋ยวพ่อกับแม่จะจัดการกับอสูรตัวนี้เอง ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
แค่พวกแกสองคนฉันจัดการได้สบายๆอยู่แล้วนะ
หนีลูกพ่อ รีบหนีไปซะ เดี๋ยวพ่อกับแม่จะรั้นเอาไว้เอง
ไม่เอา ผมจะช่วยสู้กับพ่อและแม่ ผมจะไม่หนีไปไหนหรอกนะ
เฮ้อ ต้องให้พ่อใช้ไม้นี้สินะ
โอ้ยปวดหัวชะมัดเลย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
อ้าว ฟื้นแล้วเหรอ ในที่สุดก็ตื่นสักทีนะ เธอรู้หรือเปล่าว่าเธอสลบไปตั้งสามวันเต็มเลยล่ะ ตอนที่ฉันเจอเธออยู่อะฉันเจอเธอที่หลังภูเขา เธอหมดสติไปทั้งตัว เต็มไปด้วยบาดแผล ทำฉันเอาตกใจไม่น้อยเลยล่ะ โชคดีที่พอช่วยไว้ทัน แล้วก็โชคดีที่ไม่มีอสูรแถวนั้นจับนายกินน่ะนะ สงสัยจังเลย ว่าทำไมนายถึงไปอยู่หลังหุบเขานั้นได้ แต่ตอนนี้ก็ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ที่นี่คือเรือนพยาบาลของสำนักฉันน่ะ ตอนนี้ปลอดภัยแล้วล่ะ
เอ๊ะ เอ่อ อืมรู้สึกเหมือนมีอสูรมาลอบทำร้าย แล้วก็มีพ่อแม่มา จากนั้นก็ จำไม่ได้แล้วอะ ภาพตัดมาตรงนี้เลยอะ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้เองสินะคะ เข้าใจแล้วล่ะ หลังจากนี้ก็ลองพักไปอีกสักสองสามวันที่นี่ละกัน ถ้าเกิดว่าหายดีแล้ว ก็เชิญคุณอยากจะไปไหนก็ไปได้เลยนะคะ หวังว่าจะหาที่พักที่อยู่ได้นะ
ที่อยู่งั้นเหรอ อืม มันจำไม่ได้แล้วอยู่ที่ไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้พ่อแม่อยู่ไหนด้วยนะ พอจะมีที่ให้ผมอยู่ได้ไหมครับคุณหมอ
เอ๊ะ จะมาขออยู่เหรอคะ อืม งั้นก็แปลว่าไม่มีที่จะไปแล้วจริงๆสินะ งั้น เดินตรงไป ขึ้นชั้นบน จะมีห้องพักว่างอยู่ จะแยกเป็นชายหญิงน่ะ งั้นนายก็ไปพักห้องแรกตรงของหอชายละกัน ฉันว่าก็น่าจะมีที่พออยู่นะ
งั้นเหรอครับ ขอบคุณด้วยนะฮะคุณหมอ ถ้าเกิดหลังจากนี้มีอะไรให้ช่วยแล้วก็เรียกผมมาได้เลยนะ และฉันก็ได้มาอยู่กับหมอคนนั้น ซึ่งมารู้ที่หลังว่าเขาเป็นเสาหลักอ่ะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตแหละนะ
นี่ Ayasaki Shino ตอนนี้มันเป็นเวลาควรที่จะได้ฝึกแล้วนะ ไปฝึกสักทีเถอะนะ ไหนจะต้องฟันดาบ การกระโดด อะไรพวกนี้อีก ไปได้แล้วนะ มันจะเลทมากแล้ว
ไม่ไป
ฉันบอกให้ไปเว้ย
โอ้ย รู้แล้วรู้แล้วไปก็ได้ยอมแล้วไม่จำเป็นต้องรุนแรงขนาดนี้เลยนะหมอ